เรื่องลูกไม่ได้มีกันง่ายๆ เปิดหน้าลูกชายนุ่น-หลุยส์ น่ารักมาก พาถ่ายรูปครอบครัวน้องนิ่งมาก หลังจากที่แต่งงานกันมา สาม ปีแล้ว และเชื่อว่าหลายๆ คนต่างลุ้นให้หลุยส์ สก๊อตและนุ่น รมิดามีทายาทตัวน้อยไวๆ และล่าสุดนุ่นมาออกรายการคุยแซ่บโชว์ ก็ถูกถามเรื่องการมีลูก ซึ่งสาวนุ่นก็ได้ตอบว่าตอนนี้ตั้งใจมีลูกไปถึงไหนแล้ว คือทุกคนลุ้นเราเยอะนะ เราแต่งงานช้ากว่าจะวางแผนอีก มันเป็นเรื่องปกติที่เราอยากมีลูกในภาวะเรื่องนี้ แต่นุ่นไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไร ถ้าจะต้องมานั่งจิ้มพุงเพื่อกระตุ้นฮอร์โมน มันทนได้ และที่ผ่านมามีคนถามเยอะ แต่พอมันผ่านเรื่องคุณพ่อมา พอมีคนมาถามมันยิ่งกดดัน เราจะหลุดง่ายมาก พอคิดว่ามันง่ายมากเลยเหรอกับการมีลูก ตอนนี้เราไม่รับละครแล้ว เรามากินอาหารคีน ไปเรียนกับนักโภชนาการ อยากกระตุ้นฮอร์โมน สิ่งที่ได้จากการกินคีน รูปร่างมันเปลี่ยน แต่เราก็ทำการบ้านตลอด ทำตั้งแต่ยังไม่แต่งเลย ทำไมไม่จดทะเบียน เราค่อนข้างฟรีสไตล์ แต่พอผ่านเรื่องคุณพ่อมาแล้วมันคือเรื่องละเอียด มันไม่ใช่แค่เธอรักฉัน ฉันรักเธอ แต่เรามั่นใจในตัวหลุย เรายังใช้นามสกุลเดิม แล้ววันไหนอยากใช้นามสกุลอะไรก็ได้ เวลาที่ขึ้นเครดิตในละคร ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา หลายคนที่ถามว่าทำไม แต่มันเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้เรากับหลุยอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้ามีลูกก็คงให้เขาใช้นามสกุลพ่อ แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาหลายปีแต่ก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องทายาทสักที สำหรับคู่ของหลุยส์ สก๊อตและนุ่น รมิดา แต่ตอนนี้ทั้งคู่ได้เลี้ยงน้องหมาไว้หนึ่งตัวชื่อว่าพี่โด เป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์ ตัวสีดำสุดน่ารัก หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของนุ่น-หลุยส์ ก็มักจะเห็นภาพและคลิปอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนุ่นได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่า นิ่งที่สุดที่ทำได้แล้วพี่โดเก่งสุดๆ แฮชแท็กรูปครอบครัว แฮชแท็กชาโด